ไม่รู้ว่า
ใช่ครับ
ผู้หญิงอันนั้นผู้หญิง
ตัดให้หน่อยค่ะ
ไม่ใช่มันไป
กันไกลอยู่นี่ไงสีเหมือนกันไกลอ่ะไหนแล้ว
ตาเลยเอวยืด
เราไม่เปิดพัดลมให้ลูกค้าที่เขาลงไป
เปิดแล้วเปิดแล้ว ไม่เป็นไรเดินออกมาเยอะ
นั่นนั่นนั่นน่ะ แล้วก็หักเหมือนกันนะ
หายไปร้อยหนึ่งบอกว่ากะเพราพี่ร้อยหนึ่ง
เราไปทำพาสปอร์ตยัง เอาแล้วไม่ไปทำอ่ะพาสปอร์ตจะได้ไปทำบัญชีด้วย ไอพี่บอส
ครับ
นี่ไงเนาะมันได้เอกสารแล้วไปทำ
เดี๋ยวอย่าพุ่ง
บัญชีก็ได้
ทำอะไรพี่
บัญชีไง
ไม่ไปกันเอง บอกตั้งแต่บอกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมันก็ไม่ไปกันเอง
โอ้โหพี่คุย คุยตั้งนานแล้ว ก็วางวางไปเลยขับดีขับขับดีขับ
ที่อยู่ ขายไปไหน
เปิด
นะ
เลย
ไม่ต้องเปิด
ที่อยู่ไม่ต้องเปิดก็ได้เผื่อมันตาย
เฮ้ยมีแบบนี้เอาไหม
ไม่เป็นไร
เอวยืดไปมาจ้า
นี่ไงไปอย่างนี้เลยเออจะได้ไม่แตกลูกค้าไปมานะคะ
อืมไม่
หืมใหม่กึก
รู้สึกไม่ไม่เปิดพัดลมแล้ว หนาวใช่ไหม
ให้มันมีอากาศหมุนหน่อยก็ได้อุ้ยสีเดียวกับกระสอบเลยอะ ลูกค้าสีเดียว เอวยืดคลาไซส์นะคะน้องเป็นผ้าคอตตอนน่ะป้ายมาป้ายมาผ้าเงาเงาจ้า มา มาเป็นต่อนนี้เลยเหรอ ช่วยพี่หยิบหน่อยสิเฮ้ย เขาวางเขาวางเป็นแบบอย่างนี้นะลูกค้าเขาพับมานะ
เขาพับมาเรียบร้อยเลยจ้า
เขาพับมานะ
มาเลยจ้ะ
ป้ายมาค่ะลูกค้าค่ะ ตัวรีวิวสองหกจ้า
นี่ไม่ต้องพูดเยอะ
พี่จ๋าพี่อยากดูงานไหนบอกหนูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ จ้า
เออมาแล้ว
จ้า
ดำเข้าไปใหญ่ดำอยู่แล้วดำไปอีกทีนี้มาดินี่ใครเห็นหน้าเต้นไปเลย เต้นด้วย
นะเห็นนะ เห็นนะ ไม่ตรงยัง
ต้องหน้าต้องคางต้องอีกเออคางมันสั้นไปเออ ไม่ดูในกระจก ลูกค้าสวยมากนะคลาไซส์เล็กใหญ่มีหมด เหมือนเอียงขวานิดนึง
นะโอ้โห
เอียงขวานิดนึงลูกค้า วันนี้มีเด็กใหม่มานะ
สวัสดีค่ะขายาวเหรอคะ
อะไรนะคะ
ขายาวเหรอคะ
เป็นกางเกงขายาวค่ะลูกค้าขากางเกงคอตตอนขายาวนะคะเป็นผ้าคอตตอนนะคอตตอนลีนงลีเนียนนู่นนี่นั่นเนาะ
รอเลยฮะ เดี๋ยวไปในลูกค้า ลืมเอา
คลาไซส์ปกติค่ะเล็กใหญ่บอกได้เลย เล็กใหญ่คลาไซส์หมดมีทั้งหมดนะลูกค้าวันนี้พูดแบบพันๆ วิตามินวิตามินต้องเข้าแล้วหนู สมองไม่ค่อยดีตรงนี้ อ่ะลูกค้าใส่ทำงานได้เที่ยวได้ค่ะเป็นทรงเอวสูง
มามา มานางโอ
ใครเอาบล็อก
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้นี่ค่ะไปไหนวะพี่จูไปไหนอะ จูกินข้าว
กินข้าวกินข้าว
ข้าว
มองไม่เห็นนะพี่ <laughs> มองไม่เห็นไอ้ในเลนนี่เลยเนี่ย
เล่นไปใส่แล้วอย่าถอดออกวันนี้เรามีพนักงานคนใหม่นะคะลูกค้า
นี่ลูกค้า
วันนี้มีพนักงานใหม่หนึ่งคน
ขยับตาไอ้กระพริบตาไม่ได้เลย
นำเข้าอีกแล้ว
<laughs>
นี่ก็นำเข้าอีกแล้วลูกค้า ลูกน้องคนใหม่นำเข้า
เลย เล่นอะไรอีกแล้ว
ลินินจ้ะ
ผมมองไม่เห็นจริงๆนะพี่เล่นนี่
น้องเห็นผ้าเหรอ
มองไม่เห็นเลย
ไม่เป็นไรวันนี้เราไม่ต้องเล่นเยอะก็ได้มันมีลินินอยู่แล้วน้องเป็นคอตตอนยังไงก็ต้องมีลินินนะลูกค้า แต่จะมองเห็นยากไหมเพราะว่าวันนี้มืดตึบ วันนี้มืดตึบเลย ไม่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 มีแดดฝนตก
อะไรคะ นี่ค่ะแล้วพี่กระสอบ
โอ้โหมองไม่เห็นผ่านนี่มึงก็คนตาบอดเลยลูกค้า
บอดอยู่แล้ว
ได้ ไม่เป็นไร
อ่ะอ่ะเชิญ
ไว้
ไม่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 อะไร
ใครทำไมต้องสองอันเลย
ก็มีสอง
ส่องกล้องนี่เจ้า
สี่ห้าส่วนเข้าหรือยังคะ
ทำอะไรส่ง สี่ห้าส่วนวันนี้มีหลายป้ายอยู่แล้วค่ะพี่แต่หนูแค่ไม่ได้เปิดทุกวันเท่านั้นเองพี่อยากดูป้ายไหนป้ายมา Ferrari มีค่ะป้ายสีเหลืองมีค่ะตัวนี้เป็น
ไกลไปป่ะพี่ เนอะโอ้เดี๋ยวดึง
เป็นใกล้ไปเหรอเป็นป้ายเป็นเขาเรียกอะไรเป็นกระสอบพิเศษสองร้อยตัวสองพันเจ็ดร้อยเนาะ
น้องลงมา
ใส่นะ
แล้วก็กระสอบสี่สิบห้ากิโลมีป้ายฟ้ามีป้ายกิก้าแล้วมีป้ายอะไรอีก
เอ๊ะ ได้ ทางล่างก็เบียดเกิน
นกแก้วพันเก้าอืมราคาพันเก้าก็มีสี่สิบห้ากิโลนะคะลูกค้ามีเหมือนกัน
สวย อะไรอะมองไม่เห็นหรอก
มีสี่ห้าส่วนแล้วจะมีประมาณหกป้าย
ไม่ไม่เชื่ออีก
น่ากลัวมากสุด
เจ็ดป้าย
นี
เฮ้ยนำเข้านะลูกน้องใช้คนนี้เธอเห็นยัง
่ ผ้าใหม่
เด็กใหม่
เล่นอะไรเนี่ย
ผ้าใหม่ผ้าเงามาก
เออ
ไป ใส่ดิวะของมึงอะ
อะไร
ไอ้ไม่ไม่ไม่หายไม่หายใส่มา
เออ
พี่สุภาหน้าตาน่ากลัว ไปเอา Taylor Swift มาเดี๋ยวนี้
ไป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 ด้วยเอามามึง
มาเร็ว เอามานัวเนียกันตรงนี้
กูไม่ยอมกูไม่ยอม
อันไหนบอกของตัวเองหาย
หายไปแล้ว
ของใครหาย
เทเลอร์สวิฟ
ไม่อยู่ในตายบอกกูก็ลืมไป เออมา
รู้จักรักษาของกันบ้างนะซื้อ
ของโอด้วย
เออ
อะไรให้เนี่ย
เออ
มัตตี้เหรอ
อุ้ย
ไปแล้วฉันไปหักทีเดียวปลายปี ใครใส่ใจน้อยใส่ใจมากไปหักเอาปลายปี
มันจะลดหลั่น
เจอกันที่ที่ไฟฟรี
โสมันจะลดหลั่นไปตามไอ้นี่นะ
เฮ้ยผมใส่ไปแล้วพี่ ไม่ได้ผมใส่ไปแล้ว
เอาหน้าฉันสวย
ลูกค้าเขาเรียงมาเลยนะเขาพับมาจะเรียบสร้อยเลย จริงๆ
ฟิวนี่ก็
เขาเรียบสร้อยจริงๆเฮ้ย
เจออันนี้ก็ได้
Taylor Swift ไปแล้วนี่
เจอหนังก็ใส่เลย
มีโดไอ้นั่นก็เทเลอร์เหมือนกันไหมหรอ
ใครอ่ะ
มองใส่แล้วมองไม่รู้อะไรนี่นะ
เธอต้องเป็นโรนินโญ่ดิ
เออพวกเธอใส่ไปหรือยัง
เฮ้ยเมสซี่มึงเอียงแล้ว
ยังอันนี้ใหม่ เฮ้ยใช่หรอวันนั้นเป็นเทเลอร์ไม่ใช่หรอ
ของป้าอันนี้ของป้า
อันนี้อ่ะพี่บอส
ลิซ่ายังมีไหมคะ
ลิซ่ายังมีค่ะ
ไอ้ตัวไอ้แปะไอ้แปะเหมือนพี่วะ
ยังมี
สามพันห้าซื้อสองลดสามร้อย
หน้าตาเหมือนพี่วะ
อ่าสามร้อย
ไอ้แปะ
ค่ะ
ใหม่ๆเลย
ของเหมือนพี่อะ
ทำไมอันนี้มันหน้าเล็กวะ
อะไรพี่
อ๋อไอแปะหัวมันหัวมันเล็กแน่เลย
ผมใส่ทำไมอ่ะ ผมไม่ได้เข้า
มาดิ
สมองน้อยเหรอ
ไปยืนทำไมตรงนั้นมานี่
เออ เออ
ไปยืนทำอะไรพี่โต้งเขาไม่ต้องการให้แกไปอยู่ใกล้ๆ
นั่นน่ะใส่ถุงให้ลูกค้าก็ได้ป่ะ
ลินิน
ให้มันใส่ถุงให้ลูกค้า
ลูกค้าน้องเป็นคอตตอนลินินนะคะ
แปะ เฮ้ยฝาแฝดด้วย
ลูกค้าวันนี้มีแต่ต่างชาติ
ฝาแฝด
แล้วคือเป็นคนละหน้าเหรอ
ไหนเลยใส่ ดึงลงมาเนี่ยไม่ตรง
เออ
แปะหัวมึงลู่นี่หว่าหัวมึง
ฉันต้องใส่ไหมเนี่ยไทเลอร์อะ
หัวเล็ก
หัวมันปลาไหลเลยวะ
ชายใส่ได้หญิงใส่ได้นะคะลูกค้าผ้าใหม่จริงนะเนี่ย
ใส่ปั๊บมันหัวปลาไหลเลยวะ
ตอนนี้เอลยืดคอตตอนขายดีทุกป้ายเลยแม่จ๋า
สวยมาก
เหลือไม่กี่ลูกนะ อุ๊ยอุ๊ย
เหลือไม่กี่ลูกของไม่พอขายนะคะ
I'm sorry ทำงานได้เที่ยวได้นะเอาไปเลยลูกค้ารีดได้หดได้
จำนวนตัวประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะเทียบกับกระสอบอื่นๆที่เคยรีวิวนะคะ
อ่า อุ้ยเขาตั้งออกไปแล้วอ่ะ
เนี่ยเขาพับมันดีเลยลูกค้า
ใช่เขาพับอย่างดีเนาะป้ายม้าเรียบร้อยมาก หัวก็ฟูนะ
ลูกค้าแขวนขายได้เลยนะ
อากาศแบบลูกค้าน่านอนมากฝนตกทั้งวันเลย
บางอันนี้น่าจะลินินอ่ะ
พี่ๆเป็นไงกันบ้างอ่ะ หลายพื้นที่น้ำท่วมนะคะลูกค้าฝากความห่วงใยด้วยนะ
โอ้ ยแม่ง ไอ้เนี่ยไอ้ตรงอะไรนะสมุทรปราการน่ะท่วมเลย
อืม
โอ้
เอาจริงๆอ่ะท่วมมันทุกปีอยู่แล้วตรงนั้นอ่ะน้ำเขารอระบาย
น่ากลัวมากเลย อุ้ยนี่สวยมาก
อืมโอ้สวยค่ะป้ายมานี่เอาจริงๆงานดีนะ
พับมาแบบเรียบร้อยมากแม่ดู
ผ้าใหม่ด้วย แต่ถ้าลูกค้าอยากดูงานไหนเป็นพิเศษพี่บอกได้นะคะเดี๋ยวหนูเปิดรีวิวให้เพราะว่าตอนนี้กำลัง
เวลาตกหนักแต่ละทีแม่งวิ่งไปดูท่อก่อน
กำลังไล่ ว่างานไหนยังไม่ได้เปิดหรือแบบเปิดนานไปแล้วก็พยายามเปิดไล่ให้
พอมันนิ่ม
เที่ยวอะไรบอกได้เลยนะคะอยากดูงานไหนก็บอกได้ สวยเป็นทรงเอวสูงทั้งหมดนะลูกค้า สีสันดีอยู่เด้อ
สวยมากอะไม่คลิปเลยมองข้างมองอย่างนี้ไม่เลย
สี่ห้ากิโล เออแล้วคือหยิบง่ายด้วยลูกค้า
ราคากระสอบใหม่ สองพันแปดร้อย ลูกรีวิวเหลือ สองพันหกร้อย บาทนะคะ
ตื่นแล้วเว้ย นี่ลินิน ลูกค้ามีลินินทุกลูกอยู่แล้ว
มาเลยแม่ใครรับรีวิว
มีเชิ้ตลูกฟูกไหมครับ
ส่งอันนี้เนาะ
เชิ้ตลูกฟูกมีแต่เสื้อลูกฟูกเป็นเสื้อเชิ้ตหรือเปล่าไม่รู้อะแต่เป็นลูกฟูกหญิง
ลูกค้า ลูกค้าลูกค้าบอกว่าพี่นะโทรมาหาผม
วันหลังเราเอามาเปิดหน่อยดิเสื้อลูกฟูกแต่มีของผู้หญิงนะคะของผู้ชายไม่มี
โทรมาหาผม
อะไรโซฟา
ลูกค้าโทรมาหาผมพี่ทักไปหามินแล้วเอ็มมินไม่ตอบเลยรับแล้วมั้งเอ็มมินนะ
แสดงว่าเขารู้
นี่รู้กระทั่งลูกค้าเลยเหรอ
เท่าไหร่คะที่เปิดอยู่
สองพันแปดร้อย บาทค่ะกระสอบใหม่กระสอบรีวิว สองพันหกร้อย บาทค่ะนี่แม่สวยมาก
อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะกระสอบไม่สองพันหกอะไร
กระสอบใหม่ สองพันแปดร้อย ค่ะ
อ๋อ
กระสอบรีวิวมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น สองพันหกร้อยบาทค่ะ
สองพันหกร้อยบาทจ้า
เสื้อลูกฟูกชายมีไหมครับ
เสื้อลูกคุกชาย
พรุ่งนี้เราเป็นชายป่ะโส
ผู้หญิงหรือผู้ชายวะตรงนั้นน่ะ
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิง
มีแต่ผู้หญิง
มีแต่ลูกฟูกหญิงค่ะ
ผู้ชายไม่มีฮะ เดี๋ยวเปิดให้วางๆเปิดให้นะฮะ
แม่อยากเอฟไปลุ้นเองได้เลยแต่ราคาจำไม่ได้เดี๋ยวขอตอบในแชทแม่ทักแชทได้เลยค่ะ
ได้เลยจ้า ถามไม่ตอบแสดงว่าหลับ
จำไม่ได้จริงๆตอน เฮ้ยเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นสิโส
เอาอีกแล้ว
สวยมาก
โอ้สีหวานเจี๊ยบ
ใส่ได้ทั้งชายหญิงเลยนะคะแม่กระสอบเอวยืดเนาะดูตัวนี้จะเรียงให้เป็นแบบว่าแยกสี
ลูกค้าสีหวานเจี๊ยบ อืม
พาสเทลกับสีแบบว่าสีแบบ
ทำงาน
สีทำงานสี
แล้วก็สีไปเที่ยว
เสื้อไหมพรมมีไหมคะ
ไหมพรมแบบไหนคะคาร์ดิแกนหรือว่าแบบสวมหัว
ไม่ผม
มีทั้งงานมีหลายงานเลยแม่แบบไหนดีคะ
ไม่ผมแบบไหน
ผ้าไหมพรมแขนสั้น
หมด
หมด
หมดมีแต่ญี่ปุ่น
ใช่ตอนนี้จะมีแขนยาว
ญี่ปุ่นมีอยู่ ออกตามโลก
ลูกค้าจองไง
อืมไป
ไม่ได้แปะกันหรอ
ยังไปยังไม่ออกนะ ร้อนแล้วนะเนี่ย ไม่ร้อนแล้ว เหมือนคนตาบอดเลยวะ ใส่นี่ คาโกน่ารักมาก
เขาพับมาแบบว่าเรียบมากเลยแม่ป้ายมา
นี่สวยมากเนี่ยของ
หายใจกันออกไหมเนี่ย
มันเคยออกมันร้อนหน่อย มันไม่ตรงไม่โดนลมแรง
แม่วันนี้อากาศแบบว่าน่านอนมากเลยไม่น่าทำงานเลย
น่าเนาะหรือ มาแล้วจ้า อยากนอนอีกแล้ว
ตื่นมาก็อยากนอนแล้วแม่ตอนนี้ แต่ทำยังไงได้ยังคงต้องทำงานกันต่อไปนะคะ
อ่าผมก็ยังขั้นแข็งเอาไว้
เดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่มีกินมีใช้นะคะแม่
ไปพร้อมๆกัน <laughs> คุณคุณนะ
ไปพร้อมๆกัน
คุณคุณนะ
พร้อมกับใคร
ไม่รู้เอาไว้คุณคุณมากเสียง
สวยมาก
ไปพร้อมๆกัน
ตอนนี้ป้ายม้าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เหลือไม่กี่กระสอบนะห้าหกกระสอบ
เหลือห้าหกลูก
ใช่ค่ะ เอวยืดขายดีมาก เอวยืดคอตตอน
ใหม่มากเนี่ยดูดิไม่โคตรใหม่เลย
ป้ายม้า Ferrari วันนี้มีส่ง
ไหมพรมแขนสั้นมีไหมคะ
นี่
หมดแล้วค่ะ
ไม่มี
วันนี้หมดแล้ว
หมดลูกรีวิวก็ไปแล้ว
ทั้ง หมดเกลี้ยงตอนนี้เหลือแต่แขนยาวแม่
รอประมาณอีกนานหน่อยหนึ่ง นานหน่อยหนึ่ง
น้ำนิดนึง
นานนิดนึง
มีลูกค้าตัดเหมาไปยัง
ได้ก็เอาไป
ห้าสิบลูกสามสิบลูกขายดีมากตอนนี้มางานไหมพรม
เดี๋ยวรอนานๆนิดหนึ่งเดี๋ยวก็หมดอีก ติดตุนได้ตุนเลยนะ
ตอนนี้มีลูกค้ามาเอฟแขนยาวกันไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคะแม่บางที่เขาบอกว่าเริ่มหนาวแล้วเขาจะตุนก่อน
จ้า
เพราะเดี๋ยวใกล้ๆของไม่มีเนาะแม่เนาะ
ราคาคืนนี้
แต่วันนี้ยังไงแม่มาเอฟเอวยืดคอตตอนหนูก่อน
จ้าเอาเลย
ลูกรีวิวเหลือ สองพันหกร้อย บาทค่ะ
ไป Ferrari มาจ้า
ป้ายม้า Ferrari ค่ะ
รอ
ขาดทิ้งเถอะ
<coughs> มาเร็ว คนละอัน
เดี๋ยวมาให้ดูใใกล้ๆนะคะ
ต่อไปเราจะเปิด อะไรดี
ต่อไปแม่เหลือกางเกงนอนญี่ปุ่น
เกงนอนญี่ปุ่น
นี่แม่โทนสีอันนี้จะเป็นสีออกแบบว่า เข้มๆตัวทำงานเนาะ
เข้ม ใช่ฝั่งนี้ตีบานเจี๊ยบ
ใช่ นี่ลายๆก็มีบ้างอุ๊ยหลุด
อ่ะรุ่นแล้วก็รุ่นเลย
พาสเทลสีหวานเอ่ยอะไรเอ่ย ป้ายนี้นะคะ